ครับวันนี้เราอยู่กันกับ ภูรินเกมเมอร์แคสติ้งนะครับ เออวันนี้ผมจะนำมาแนะนำเกมกันอีกแล้วนะครับ เออไม่รู้มันชื่ออะไร แต่รู้ เพื่อนผมมาเรียกง่ำง่ำหันษาครับ ตัวผมก็ชื่อสายซิ่งครับ ซี อาร์ สายซิ่ง เราจะมาลองเล่นกันดูเลย โอ้ยเริ่มมาก็ดับ อนาคตไม่ลุ่ง โอ้ยแหลกแหลกแหลก ปุ๊บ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  โอ้ตอนผมเล่นจริงๆมันไม่กระตุกแบบนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะอัดคลิปหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ต้องขอโทษและขออภัยกันด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยนะครับ ต้องขอโทษอภัยด้วย มันจะให้เรากินจุดเล็กๆเนี่ยครับ แล้วก็จุดคนที่อยู่ในเซิร์ฟเรา แล้วก็จะมีวัดอันดับด้วยนะครับ ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับก็ วันนี้ก็ต้องขอ จบคลิปไปเท่านี้นะครับ เนื่องจากมันสะดุดหรือว่า มันแหลกเล็กน้อยนะครับ ต้องขออภัยและขอโทษด้วยครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดี